กดยังกดอยู่
กดแล้วกดแล้วแล้วก็พาก
กดแล้วสามสิบนาที
พากไปเลยสิบห้านาทีอย่าอย่าเลี่ยนไว้เลยนะเลี่ยนไว้หรือมันจะ
อืม จ้ะ
ฉันจะจิ๋วเลย
ใส่บาตรเทโวจ้ะวัดลงตองจ้ะ
ฉันเอใส่ก่อนครอบครัวต้องการดูคนมาเองเนาะ
ใส่บาตรเทโววัดลงตองจ้ะตำบลบ้านโพ
อเด็กก็มามา จะเห็นได้จิ๋ว
จ้ะคนมากกันเนาะ
หายายจิ๋วมาให้หายายจิ๋ว
คนมากจ้ะ โทษนะจ้า
ไปแล้วไปใส่ใกล้แล้ว กดตังค์ก็ได้ เราก็จะเดินรู้บ้านเองว่าคนหมากอะไร
คนเยอะจ้ะ
ไหนลูกชายล่ะ เอาจะใส่ตรงไหนไหนพอเขาลูก
วันนี้วันดีจ้ะวันออกใหม่หนึ่งค่ำ ใส่บาตรเทโวจ้ะ ที่วัดบ้านลงตองตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะจ้ะ มี กวนข้าวทิพย์ที่วัดบ้านลงตองจ้ะ
ไว้ร้อยฉีดยาใกล้หมูมันนักตา
กวนข้าวทิพย์ที่วัดลงตอง ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา กวนข้าวทิพย์ที่วัดลงตองแล้วก็แจกข้าวทิพย์ ใส่บาตรเทโว ทำประจำทุกปีจ้ะวัดลงตอง ทำประจำทุกปีจ้ะวัดลงตองจ้า
ใส่บาตรเทโวเด้อจ้า
ติด จ้า
คนมาก คนมากมากจ้ะ
จ้า <laughs> คนมากไหม
มากค่ะ
<laughs> คอยติดตามลุงไอช่องลุงพนมคนชาวนานะจ๊ะ
อะไรนะ
จ้ะ ติดตามดูว่าช่องลุงพนมคนชาวนา จ้า
ค่ะ
<laughs>
กลับก่อนแล้วนะจ๊ะ
จ้าอ้าวกลับ เร็วจัง ช่องลุงพนมคนชาวนาจ้ะ คนเยอะมาก
ถ้าเต็มหรือไม่ไหวแล้วก็วางไว้ที่กลาง
ใส่บาตรข้าวทิพย์ใส่บาตร เทโววัดบ้านลองตอง ตำบลบ้านโพนี่แหละคนก็มากมากเลยนี่เลยจ้ะ ใส่ทุกปีทำทุกปี จ้ะ
เก่าเนี่ยงาน
ปี
มันประกาศ
ย่าใส่ดอกไม้
จ้านี่นี่เห็นไหมนี่หลานสาว
ย่าใส่ดอกไม้อ่ะ
อ่านะ
ใส่ผมใช่ไหม
ไม่อยาก
ที่ใส่ท้ายต้นไปแล้ว
จ้ะ ขายหมดนั่นแหละเขาอันนี้เป็น YouTube เนาะ นายมาใส่เร็วเอาตังค์มาใส่นี่
อะไรลูกดอกมันคอยหาความ
มาลูกคุณโกกาก มาใส่บาตร จ้ะ
ย่าคอยใส่ดอกไม้
เออใส่อะไรก็ได้ลูกนี่จ้ะ คนเยอะมากเอาใส่อะไรใส่ยกมือตังดาตังเหรียญนึง หนูต้องมาใส่เออ เอาโต้ก็ใส่บาตร โกกักก็มาใส่บาตร สาธุ
อย่าไปลงเด้อ
เอาใส่ดอกไม้
หลานจังหน่อยมันจะได้เห็นเนาะ
ใส่ดอกไม้เอออ่ะเออ
โชนอโต้
จ้า จ้า
เสร็จแล้ว ย่าหิว
จ้า
ย่าหิว
หิวอะไรลูก
ว่า
<laughs> หิวข้าว
เข้าบ้านที่มัน
<laughs> เดือกันแล้วเนาะ อ่ะเอาโรดจับใส่ถุงจับใส่เลย
น้ำแต่แล้ว น้ำ
คนละหนึ่งถุง
เออ อันไหนใส่น้ำ
เราใส่สาม
คนละสองถุงก็พอ
ใครเชิญมาจ้ะเชิญมาทุกปีนะจ๊ะ ที่วัดบ้านลองตองตำบลบ้านโพอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาจ้ะใส่อันละถุงลูกใส่น้ำได้
มาสา
เออเดี๋ยวย่าใส่น้ำนางใส่อันละ ห่อเด้อ ห่อนึง ที่ละห่อ
นี่ก็เจอประตูเลย ไหนที่การ์ตูนชายเมื่อกี้ยังเห็น
เชิญจ้าวัดบ้านลองตองจ้ะ ใส่บาตรเทโวจ้ะ มีเจ้าอาวาสจ้ะ เจ้าอาวาสวัดลองตอง นี่รอง
ชาย
รองเจ้าอาวาสจ้านายใส่ดินายใส่ใส่ที่เราถุงปะไหนจะพวงนี่นะ
ใส่หนึ่งถุง
ใส่ใส่องค์ละถุงน่ะ ใส่องค์นึงถุงนึงถุงนึงถุงเดียวเออ ใส่ซะนั่งใส่ จ้า
เออเจ็บมือ
จ้ะใส่บาตรเทโววัดลองตองจ้า
รวยรวยหมดเนี่ย รวยรวย
จ้ะให้รวยรวยรวยเนาะน้องหน้าเนาะ วัดลองตอง
ความเพียงพอมึงเลยไหมเดี๋ยว
หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะโผล่ ใส่เดี๋ยวให้ แล้วสอง
ไหมหันหน้ามานะ
หมดเลย
ไหมหันหน้ามากันไหม เออ
สมัยอดแล้ว
มาใส่บาตรเทโว
พูดใส่บาตรเทโวค่ะ
อืม
วัดลองตอง
อืม
มากับหลานมากับลูก
ตาไฟสองคนเนี่ยตาไฟนะ
อืมศึกษาโต ใส่ใส่ อันละองค์เด้อ พอ จ้าคนเยอะมากเลยจ้ะ จ้ะวัดลองตองเอานั่งนั่ง ดูยี่ใน YouTube ดูใน YouTube เลยลุงพนมคนชาวนาที่เห็นไหมเลย นายใส่ใส่น้ำสรุปองค์ เออ เหลือสององค์เหลือสององค์ใส่ ใส่อันนึงอันเดียวพอ
นั่นนะ
เออ อายะ ยังเดี๋ยวเหลือองค์นึง หมดเลยค่ะ ไหนหมดยัง
ได้มือน่ะ
ใส่หมดพอดีเลย ใส่ ใส่องค์เล็กๆอะสี่ห้า
เอาเนี่ยวะเนี่ย
แม่ก็ตามมา
แค่นี้นะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะ ที่วัดลองตองนะจ๊ะ จบแค่นี้นะจ๊ะ